ที่สองกันครับโอ้โหน้ำเย็นเจี๊ยบ มีตัวครับ มีตัวครับผม เข้าแล้วผม ตัวใหญ่
Mrr Sophorn Kh.
พ่อแม่พี่น้องยามเช้านี้ครับผม เรามากู้ตุ้มกับลันกันนะครับผมใส่ไว้มาตอน ยามเย็นครับผม เดี๋ยวตอนนี้ยามเช้าแล้วครับผมเราจะมากู้กันนะครับผม ว่าจะมีแต้มไหมครับผม หมายก็จะเป็นหมายเดิมนะครับผมไม่ได้ไปไหนไกลครับผมใส่ไว้แค่ที่เดิมครับผม ไปครับผมเดี๋ยวไปตามรับชมคลิปนี้กันครับ นี่นะครับผม หมาย ไม่ได้ไปไหนไกลครับผม หมายเดิมครับผม เดี๋ยวเราไปรับชมแต้มกันนะครับผมว่าจะมีแต้มไหมครับ โอ้แต่ตอนนี้หนาวมากครับเย็นด้วย แล้ว ลันดักน้ำลึกนะครับ ต้มดักน้ำตื้นนะครับผมโอเคครับผม โอเคครับผม มายกตุ้มกันครับผม หลังแรกครับผม ไม่มีครับผมเข้าหอย เดี๋ยวไปดูหลังที่สองกันครับ โอเคครับผม มาดูหลังที่สองกันครับโอ้โหน้ำเย็นเจี๊ยบ มีตัวครับ มีตัวครับผม มีตัวครับพ่อแม่พี่น้องอุ้ย บัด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  บัดประ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว งางาหลุดครับ ดันเนี่ย เดี๋ยว งา งาหลุดจะ จะ งาหลุดออกตุ้มเลยครับผม นี่ครับผม ยกมาเมื่อกี้ครับ งาหลุดแล้ว หนึ่งแต้มครับผม งาหลุดเลยครับผม เดี๋ยวหางาก่อนนะ นี่ครับผม ยกมางาหลุดนะครับ โอ้ผุแล้วครับผม เดี๋ยวไปดูต่อครับมาครับผม
เล่นน้ำตรงนู้นกัน
เด็กลงเล่นน้ำเยอะครับ ของผมยังหายเลย ของผมยังหายเลย นี่ มาครับผม ต่อด้วยที่งาหลุดเมื่อกี้ นี่ครับผม มีตัว สองตัวครับผม ตัวไม่ค่อยใหญ่ ขาว นี่ อย่ายกแรงเดี๋ยวงามันจะหลุดก่อนครับ ใส่ไว้ข้างๆกันเหมือนกันนะผม อันนี้ไม่มีครับผม แค่ปู เดี๋ยวเรามาดูหลัง ตุ้มหลังสุดท้ายครับผม เข้าแล้วผม ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ครับผม ตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่ครับผมตุ้มงานครับผม งานเบี้ยวเลย โอ้โหตัวใหญ่ครับผม เดี๋ยวเราไปกู้ลันกันมั่งครับ
อืมกุ้ง
กุ้งสวยนะ
เออ
ผมดักไว้ที่บ้านไม่เข้าเลยครับ
ไหน ดักที่ห้องแถวเนี่ยแล้วหรือ
ครับผม
ที่บ้านนู่นประเทศนู่น
ที่ ที่ห้องแถว
อ๋อ
ไม่เข้าเลย
อ๋ออะไรดักเนี่ยอะไร
ครับผม
เนี่ยเดี๋ยวก็เอามาดักฝั่งนู้นนี่
มาดักแล้วได้สิบประตูเองกุ้ง
กุ้งอะไรอ๋อ
ไม่มีก็เอาไปกลับมา
อืม
ครับผม
แบบไหนแบบนี้เปล่า
แบบนั้นแหละครับ
อ๋อ
หลังแรกไม่มี ผมช่วยมา นี่ลังที่สอง ไม่มี ลังที่สาม นี่ เห็นหัวไหม น่าจะตาย น่าจะตายเห็นหัว ตัวใหญ่ น่าจะตายแล้ว หนาวครับผม ไม่กล้าลงน้ำ มาลังต่อมาครับผม โอ้ย โอ้แขนไม่ได้เลย นี่ไม่มีไปต่อ หนึ่งสองสาม ได้หมดเลย ไม่มี อันสุดท้าย ไม่มีครับผม มาครับผม เดี๋ยวเรามาเทของกลางกันนะ สองตัว ลูบ อันนี้ตัวใหญ่ หน้ามัน บอกรันอันใหญ่นะ ดูเดียว ตาย มาครึ่งกิโลได้ ใหญ่ น็อกแล้ว ยกหนึ่ง สลบ ก็คลิปนี้ก็ได้มา ประมาณโลกว่านะฮะ โอเคครับผม ก็ขอจบคลิปนี้ด้วยครับผม ฝากไว้ที่เดิมครับ โอเคครับผม ขอลาไปก่อนครับผมหนาวแล้ว